ซุ่มเอาตั้งหางวดติด
อืม
ว่ามันว่าอย่างให้ให้คนเพิ่นไปอย่างคนรู้จักเพิ่นล่ะ
โอ้ยเพิ่นบ่รู้จักก็บ่ได้
แม่นเพิ่น
สร้างแล้วพอ
มันว่าได้สร้างแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคันจะว่าไปอย่างรู้จักมันก็บ่ได้สร้าง
มันปิดบ่มิดดอกพอคันเป็นจังซี่
แม่น
ปากต่อปากเนาะ
แม่นจ้ะ
มันมันเรียนเรื่องว่ามีดดอก
อืม
คันที่เว้าเรื่องมันมิดมันบ่มีดดอกแต่ว่า มันก็เป็นน้ำดวงคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นมาเอาคักๆเนาะ
มันก็ยังบ่ได้ตีค่ะบางคน
ยังบ่ได้ อ่ามันยังบ่ได้บ้านนั้นหงกันพากันมาเอาซุมเพิ่นบ่มาเอาเพิ่นฟังต่อปากกันไปเพิ่นก็ยังได้
แมนผู้มาเอาแท้ๆบ่ได้
ผู้มาก็ได้
บ่
ท่อผู้อันได้ยินอยู่ทางบ้านเนาะพ่อเนาะ
อ่าแม่น
เพิ่นถูกมาแล้วจากงวดพอ
มันเข้ามามัน
จักงวดพ่อ
มันว่าหลายสี่หางวดแต่ว่า
อืม
อื ม
ห้างวดติดนะคะเอฟ
มาโท
ซี
แต่ว่าอันของคนเขามามันมากคำกันแต่ของพ่อนี่มันเข้าแต่แต่แปดหามา
โอ
พอก็เริ่ม
้
ออกแปดหา
เอาเขาทั้งห้องอ่ะ
ของครูทั้งของพ่อ
คุณพ่อได้เลย
แม่น
ของพ่อนี่เป็นเลขหยังคะพ่อ
มันเป็นเลขน้ำมนต์
โอ้ขันน้ำมนต์บ่
อืม
แม่นขันน้ำมนต์ปัวคนย่ำคนเจ็บคนป่วยคนผีเสียดผีทำย่ำ
จ้ะ
ค่ะ
ถือคนใส่คนหยังเขาว่าอยู่ดีสำบายยังสีหน้าเขามาปัว
อืม ค่ะพ่อ
เขามาปัวก็เลยเฮ็ดน้ำมนต์รดให้ข้าเจ้าอาบให้ข้าเจ้า
ค่ะ
มันได้เกิดขึ้นอยู่ในน้ำมนต์
อืม
เขาเขาบ่อยอยู่บ่อันขันน้ำมนต์พ่อ
เลขพ่อนี่
เขาอยู่แต่ว่าอันได้ทายไว้แต่อันมั่งอันหันละแต่ว่าให้เบิ่งตัวอย่างสิดอกกัน
โอ้ให้เบิ่งตัวอย่าง
อ๋องวดที่ผ่าน
ให้เบิ่งตัวอย่างที่ว่าว่ามันมามันมามันมันมามาแบบใดจังซี่
ค่ะ
เลขอีพ่อบ่หลายโตเด้แต่
ว่า
เลขเราบ่หลายตัวจ้ะ
เราหายยามใด แต่ว่าเฮาอย่างนั้นคือว่าล่ะเพิ่นบ่ได้มาหาเราตลอด
โอ้
มันออกศูนย์หกงวดมันออกศูนย์หกนี่
อันนี้งวดศูนย์หกว่าพ่อ
ใช่พ่อ
แม่นนี่ก็ออกศูนย์หก
เบิ่งได้ทั้งศูนย์หกศูนย์เก้า
แม่น
คุณเลขเลขหกพุทธอ่ะ สามตัวต้น
ปาดเดี๋ยวได้พอนิ่งๆแล้วถ่ายรูปไปกัน
แต่วันหามันถึงมันถือมันเป็นหาเฮือเก้าเก้าศูนย์หกเฮือหาสามหาศูนย์หกนั่นแหละมันคำเบิ่งมั้น
จ้า โอ ยชัดเจนเลยเนาะ
มันมันแล้วไม่ออกศูนย์หกนั่นแหละมันออก
โอ้ ชัดเนาะ
ค่ะ
มันจะเป็นสี่
ศูนย์หกศูนย์เก้ากับตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
พอดีมาไกลๆเนี่ย
แม่น มันมันเป็นเนี่ยตัวตัวอย่างว่า
อันนี้
ว่ามันเป็นเลขน้ำมนต์
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ค่ะ
เรียกไทยเอาไว้
ค่ะ
แม่นเดี๋ยวจะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งชัดๆอีกเทื่อนึงเนาะ
อืม อืมให้เบิ่งว่าตัวอย่างว่ามามันมาที่
ค่ะ
ค่ะ
มันเขาแล้วว่าแปดหามันกับเขาคือกัน้
โอ แปดห้ากับเขา
เขา
อืม
แน่นอนนี่เลย
อันนี้คือเลขขันน้ำมนต์เนาะ
เลขขันน้ำมนต์
มันมันบ่เป็นอันเลขอันนั้นมันบ่เป็นไปเลขอันเฮ็ดลอกเฮ็ดแลกวันเอาไว้
เป็นโต
อืม
ชัดเจนเลย
มันออกมาเป็นตัวกับห้างเทียกะ
ค่ะ
ไปขอน้ำพุ่มเพิ่นจังซี่ล่ะกันห้างเทีย
แสดงว่าพ่อนี่มีเลขให้สุงวดแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่าคันได้ขอมันก็ได้คันเฮ็ดเอาได้ผู้งวดหั่นล่ะคันเฮ็ดแต่ว่าถ้าว่าสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
อืม
ห้างเที่ยกัน
เฮ็ดให้ เอฟ ซีแล้วบัดนี้พ่อ
กันห้างเที่ยจังซี่ก็เข้าไหว้พระ สาธุคุณครูบาอาจารย์นะก็บ่ได้ว่าวัดอุตริบ่ได้วัดอ้างบ่ได้นั่นบ่บ่ตามเพื่อนมัน
ค่ะ
มันเป็นมา
ค่ะ
เพื่อย่ำเมาเฮาเข้าไหว้พระไหว้หยังคุณพระเพิ่นก็สิบอกกันห้าอันเพิ่นเพิ่นสิปล่อยให้นะ
เพิ่นโปรดภัยเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเพิ่นจะเปิดไผเพิ่นก็สิปล่อยว่า หนทางมีสนั่นเส้นเด้อให้เดินไป เดินไปห้าเซนหรือว่าหกเซนหรือว่าสามเซนเพิ่นก็สิบอกไปดอก
อืม ค่ะ
หรือว่าคนนั้นมียุทธาตุสี่ขันธ์ห้าก็มันก็จะว่าไปดอก เรื่องเพิ่นสิบอกไปดอกเพิ่นบ่บอกตัวเลขกันแต่ว่าเฮาก็จับเอาวันนี้คันเพิ่นบอกออกมาแบบนั้น
อืม ค่ะ
คันบอกว่ามันมันมันเป็นตัวเลขโลด มันเคยถือมาตลอดจังซี่ล่ะคันเพิ่นบอกออกมา
สิมีหางเดียวเม็ดเดียวแม่นบ่ค่ะของพ่อ
บ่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 หลายตัวจักเที่ยมีตัวเดียวโคโลโคโลโลดบ่เคยออก
ตัวเดียวมีเลขเล่า
บ่เคยหลายตัวจักเที่ย
อืม
ให้ตัวเดียวโคโลโลดวัติพ่อ
ตัวเด็ก แม่นให้ตัวเดียวโคโลโลด
วันนี้งวดนี้นะคุณพ่อได้ไปจ้ะ
มันก็บ่ท่านได้แต่ว่าไปทำพิธีแต่ว่าให้แต่คันให้แนวทางไปจังซี่คือ คือวังหันมันมันตัดศูนย์ถิ่ม
อืม
บัดนี้มันก็มันไปเข้ากันว่ามันเข้าเลขตัวเก่า คันว่าเลขตัวเก่าก็ได้บอกได้ว่าแต่สามเก้า
อืม
มันได้บอกศูนย์สามศูนย์เก้าบัดนี้
มันมาสองตัว
อ่า มันได้บอกสามศูนย์เก้า
อืม ค่ะ
ถ้าแม่นเอาศูนย์ใส่กับสามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้
ก็เลยก็เลยบอกว่าหานั่นก็เลยบอกคนนำ
อืม
เพราะคันมันบอกว่างวดที่งวดที่นั่นมันเคยย้อนขึ้นมาออกงวดนี้จริงๆนะ
จ้ะ
มันเคยเป็น มันเคยออกรู้ มันจะย้อนย้อนกลับออกมาที่ตามหลัง เราได้เพิ่นถามก็ได้วัดแต่ใดล่ะใครมักแต่ใด ไม่ก็หาสามเก้านะท่านบอก เป็นแนวทางไว้ก่อนนั่นนะ
งวดนี้บ่
แม่น แต่ว่ามันย้อนหลัง
บ่ เอาหาไส้บ่วันนี้
มัน หาสามเก้า
อืม ห้าสามเก้าเป็นเลข
พออ่าก็เป็นแนวทางไว้แต่ว่าพระท่านหอดมือโค้งสุดท้าย
เลข
โค้งสุดท้ายยังสิได้เห็นทำพิธีเฮ็ด หอ
อันนี้เลขได้มากแต่จังไหนก็พอ
อันเดียวกันแล้วอันหวดที่มันสื่อมันมาออกมันออกมันออกว่ามัดกุโตนะ
โอ้ เป็นเลขตาม
เรียกตาม
ค่ะ
มันเคยออกน้ำก้น
อืม
ตัวใดก็พ่อพ่อว่า
หาสามเก้า
ห้าสามเก้า
อืม
ก็ตัดเอาอยู่ในนั้นนะพ่อ
สามเก้า ไม่ได้สามถามว่าเราว่าสามเก้า
เดี๋ยวรอ รอทำพิธีอีกบ่วันนี้พ่อ
แม่น
ประมาณนั้นที่ไหนค่ะพ่อ
เว้นนัดเขาเจ้าว่าพวกมหาเฮง มหาเฮงกับเป็นตัวตู้ไว้เรามากก็ได้ ว่าว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดยังมาใหม่กันแบบเอาเอาโค้งสุดท้ายกันแบบ
อืม
ให้ให้ทำพิธีกันเถอะ
อ่า ฝันนี่บ่ฝันบ่พ่อฝันบ่
บ่
บ่ค่อยฝันแม่นบ่
บ่ว่าฝันอันตะเคียว่าฝันเลี้ยงเลขกับมีแต่มีแต่เอามีแต่เอาของสี่ล่ะ
อืม อ๋อ
หรือว่าเลขฝันเลขหยังบ่บ่เอาบ่ได้บ่ได้มาบ่ได้เลขฝัน
เก้านี่กลับหัวเป็นหกได้บ่พ่อ
แล้วแต่แล้วมันเป็นไปได้เยอะเนี่ย
อืมปากกา
กันไว้น้ำเนาะ
เพื่อนช่วงก็เจ้าซุ่มเพื่อนก็เจ้ากติน้ำเดือดนะซุ่ม ซุ่มออกซุ่ม
อืม
แต่ส่วนหนึ่งก็มานั่ง เทียนหาก็ได้ขอบ่มีเงินพบบาท
ค่ะ
ก็ได้หลวงพ่อว่าเฮ็ดได้สิได้ บ่ได้อยากได้ก็เอารถตัวสันดอกเบา
ค่ะ
อืม
หลวงพ่อว่าหน่อยอยากได้ก็เอาตัว
อืม ค่ะ
ผมจะซอยสันดอกผมจะหายืมที่ยืมน้องมามาเสียงก้อนดอก
มาซื้อซอยเพิ่น
มาสื่อซอยเพิ่นมาซอยเพิ่น้
อ๋อ โอ
บ่แพงบ่แพงเด้อล่ะเนาะ
ยืมเงิน บ่ได้ยืมเงินมาสี่ สองแสนกว่านี่
ค่ะ
สองแสนห้าสี่เขาไปเขาจะเขาจะไปนอก ไป
ก็เลยได้ราคาสองแสนห้า
บ่ได้หาแสนหายังอีก
โอ
ก็ได้ยังอีก
้ จ่ายสองเที่ย
ใจสองเทีย
อืม
เนาะยังข้างเพิ่นอ
เอาให้เพิ่น
อ่ะ
ยู่ พุ่มเพิ่นซอยน้ำ
ยังข้าง
อนุโมทนาบุญน้ำพลเด้อพอเด้อ
นั่งว่านั่งว่าจะพยายามหา หาเงินที่มาใส่คาที่อยู่นี่
อ
อืมืนี่ละได้แท้ละงวดนี้พอ
ม บอก เอฟ ซี ให้โชคให้หมานเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จ้ะ
บอกตัวใดก็ให้ออกตัวนั่น
อืม
ตัวใดก็พ่อย่ำไม่ก็ดู
หาสามเก้า
ห้าสามเก้า
แม่น
พ่อ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพื่อ เอฟ ซี มีโชคมีหมานได้อยากร่วมนะคะอยากร่วม ถวาย
อันนี้เป็นแนวทางเขาก่อน
ดิน รอสรุป
ก็นั่งรอสรุปโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย นี่เด้อ เอฟ ซี
ตัวนี้บ่พ่อบ่
แคปหน้าจอ
ตัวนี้แม่นบ่ค่ะห้าสามเก้านี่เนาะ
แม่น
อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอ
สามหกกับห้าหกนั่นตัวน้อยๆตัวกัน
คันมีเก้ามันต้องมีหก
ตัวอันตราย
อันตราย
กูเจียเขาบอกอวยคน
มันก็ว่ามันก็ว่าเนี่ยแหละ
คันมีเก้าต้องมีหก
เพราะว่าคันเลขขันน้ำมนต์มันจักมันจะเป็นเลขหกเลขเก่าแล้วพอเนาะ
อืม
แต่ว่าคันสิเพิ่น มองที่เขาไปขอเพิ่นซอยเพิ่นอยากให้ ซื้อที่ดินถวายวัดอยากให้ได้ดินเพิ่นก็ให้ตรงๆหาสามเก้าตรงเป๊ะเลยล่ะเนาะพ่อ
อืม แต่ว่าไป ขอทำพิธีกันทีถือเขาทำพิธีใหม่อยู่
จ้า
อืม
อันนี้ยังว่าท่านได้นั่น
อันนี้
ก็ได้เป็นแนวทางไปก่อน
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลเลขท้ายสามตัว
อ่า อ่า
เออปะเนี่ยอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะพ่อเนาะ
มันเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นแนวทางของพ่อจานสีนะคะ เอฟ ซี
อืมอย่างว่าในเกียร์พ่อ เดียวก็ได้เนาะ
ปวดหัว
อยากอยากรับอยู่ว่าเท่า
เราปวดหัวจะพอเรานั่งรับหรือว่าน้องเบลเราปวดหัวพี่น้อง
คือบ่กินยา คือบ่กินยา
กินแล้วแม่พ่อก่อนมานก็เอาบ่อยู่
จั่งว่ามันง่วง
จ้ะ
จะพ่อเงาเงา
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ฮะให้โชคให้มานเด้อพี่น้องนะคะสำหรับ
ให้มันม
จ้ะ
ตัวัเลขแนวทาง
น
อันใดบ่ทางนั้นหันไปบ่
นิดนึงอ่ะ นิดนึงเอาอีกรอบนึงพี่น้อง ใครบ่ท่านก็แคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขของคุณพ่อจานสีนะคะ งวดหนึ่งมิถุนาสองห้าหกแปดห้าสามเก้าห้าสามห้าเก้าสามเก้ากันไว้กับสามหกกับห้าหกนะคะ เอฟ ซี
เม็ดเดียวคือหาสามเก้าเนาะ
จ้ะพ่อ
ฮะ
เดียว
ลงจ้ะ
เม็ดเดียวคือหา
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม